โอ้ย อ๋อ
สบายดียามเช้าๆบัดนี้ ตอนนี้ก็ตื่นมาละ เดี๋ยวได้เวลาไปยามกลับละบัดนี้ เดี๋ยวท้าให้มันสายๆจักหน่อยก่อนบ่ม่อนก็ไปลัดเช้าละยังแต่ค่อยก็บ่าวผู้ไทย อันนี้ก็บ่นอนบ่ม่อนเพิ่นเมื่อคืนนี้ เพิ่นดังไฟนั่นนี่ จะว่าฮ้อนเพิ่นก็จักนั่นนี่เพิ่นมอดไว้นั่นนี่ โอ้ บ่อนคอยกับบ่าวผู้ไทยอยู่ป่าพู้น นี่ นั่นเลยเมื่อคืนนี้ <laughs> ก็ได้ยินเสียงควากๆกิ๊กๆนอนสบายบ่
จังหนาวเลย จังหนาวเลย
<laughs>
จังเจง
หนาวกันนะโลด
เดี๋ยว
ลุกมาดังไฟเลยบ่
ลุกมาดังไฟ
คอยก็หนาวเลยเติมเมื่อคืนนี้ก็แต่ก็บีถึงขั้นว่าหนาวเพราะว่าคอยนอนอยู่ในเต็นท์ แล้วก็มีผ้าโนมแน่ โอเคบัดนี้ก็ได้เวลาพยายามกลับแล้วบัดนี้ ไปรอลุ้นน้ำเดียว ว่ามันละได้หรือบ่ได้กะไป โอ้
โอ้ยโอ้เป็นว่า
เออเนาะ นี่ ห้อยมาจอกทั้งหมดทุกคนนะนี่ นี่นี่ หากก็เมื่อคืนนี่หรือเมื่อเช้านี่แหละอันนี้นั่นนี่ นี่ นั่นเลย สมัยแจ๊ดดอก เออ เอาเลย เอากลับค่อยเฮละ
สิเด้อ
นี่อยู่นี่นี่
เทไปเชื่อจะอยู่น้ำนั้น
เอากลับก็เออนี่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 ทุกคน
เออ
นี่ถือถือถือ คนนึงก็เฮได้นี่
เออ
เออนี่ หนูไปเลยนี่นะ
วายเลย
หนูวายบ่
หางยาว
โอ้ตัวใหญ่เนาะจากหลางนะสองหลางนะ
ช่องด่างนะที่จะ
สองด่าง
เนื้อร้อนหมด
เออเพิ่นกลางแข้งเพิ่นบ่เล่นนั่นเลย
กลางแข้ง
มันเอาเหยื่อไปกินหมด กลับพัดวิลัน
ครับมีร้านเอาอาหารมาเลี้ยงหนูแล้ว
เออ มันจนแก่เฮาในทำพุ่นเนาะ
แก้เขาเด้อ
โอ้
โอ้ มัน
เคยจะได้3ตัวแล้ว
เอ้ยไหนจะตามโตแล้วเยอะมันร้อนหมดมันก็ไป
ไปลุ้นอีก ยังอยู่จักหลางวะบัดนี้ยังอยู่5หลางพุ่นเด้
แรกตกเลย
มีเห็นกันแล้วล่ะ นี่ เพิ่นเชื่อถึงคนไม้หั่น มีที่ผูกไว้จากหลาง <laughs> มีที่ผูกไว้จากหลางเลย
เรียบร้อย
เห็นละ หนูไปแล้ว
ใส่มือแดง แดงเลย
โอ้
แดง
แดงเนาะ
ตัวที่สองแล้ว ประมาณแล้ว
หนูคนเฮ้อเคออันที่นี่ เฮ็ดเลย
แดงน้อย
เขาเมาได้หนูได้
โอ้ยสั่นจะกิน
บ่ย่านบ่
จังแซ่บ
2ตัวแล้วไปลุ้นล้างต่อไป โอ้ ยัง4ล้างบัดนี้ สมอย7เพิ่นเอาตัวนี้ บ่ถือ
ปากกระจอก
บ่ลั่นเลยนี่ สมอย7ไปลุ้นหลังสุดท้ายปะนี่อยู่ขอนไม้ตัวนั้นละนะ นั่นเลย
และเท่ากับหมดแล้วยังเลยลางสุดท้ายที่ในฮ้อนกำลังเข้าไป จับ ผมคอยเจอเลยหมดละ ได้หนูแดงตัวนึงในฮ้อนก็ได้หนูวายตัวนึง
นี่บีเห็นได้ บีเห็นกลับแล้ว บีเห็นกลับละ
เห็นกลับละ
มีลุ้นมีลุ้น
มาจะได้กระแตวะ
จ้ะ บีเห็นกลับแล้วจะไปเชื่อกลับหารถ <laughs> อยู่หลุมพุ่นละ
อยู่หลุมพุ่นละปลาหอกไปหอนวะ
ไปหอนถึงนี่นะนี่เชื่อวันนี้ละ
เราไม่เห็นกลับ ตกลูกหอน
ไปลงหาอยู่หลุมพุ่นนี่ กำลังหากลับอยู่ทุกคน <laughs> บีเห็นแล้ว
โอ้ตัดเลยสิเนาะ
ปั๊มมันนิ่มห่างมันนี่บีเห็น <laughs> โอ้หมูไทยพอเห็นแล้วนะครับพวก หนูแดงก็ ถือแล้วนะฮะ เป็นอยู่แต่ทึ่งพู ค่อยลงหาอยู่แต่หลุมพี่ <coughs> เชอ เชอ เอออยู่นี่ ถือเพราะมันคือมาไกลแท้
หนูนี่น้อยนึงก็ดิ
เออถือเอวมันนะนี่
ที่เอว
อยู่นี่เนาะ ป้อนเอาผู้ทุกคน ขอนไม้อยู่ตะพุนะฮะ ประมาณ5-6 ว่าพุ่นละ มันแก่มา โอ้หมวยหา เกือบครึ่งชั่วโมงหานี่กะ โอเควันนี้หาหนูเห็นละเดี๋ยวกลับก่อนวันนี้ ผมมอนเพิ่นน่าจะมาตลาดเช้าแล้วล่ะ ไป โอเคสรุปกาหนูเฮาก็ได้3 ตัว 3 ตัว 3 คนโลด เอา วันนี้ก็ไปรอลุ้นเพิ่นละวันนี้ ในพานม่อนเพิ่นละได้พี่เร็วมา บ่มาหอดบอนกับบ่มอนทรมาจังปะนี่ เพิ่นเอาไก่ต่อไปต่อนำได้ เริ่มวันนี้ทันเลยนึ่งข้าวจำ นึ่งข้าวก่อนวันนี้ นึ่งข้าวท่า โอ้ยยังพ่อเป็นเอาปลาเก่งนะที่ชบมันยาวนี่
อืม กัด
อ๋อ สองข้อมือปู เจ้าไปได้หักแข็งมันไว้นะ โอ้ ยังครบ32ประการ ของนก แม่นบ่32บ่แม่นเด้1 2อ่ะครบไปแล้วอ้าวครบอ้าวโอ้ โหคุมแห้งไงแต่ เขาเอิ้นนกกระเต็น
เต็นน้อยต้องสุกยาว
นะมันละบินไปบ่เบิ่งเนาะ นะ นี่บินไปเลย
เหรอ
โอ้ไวเลย เจ็ดบอกผู้ไทยหายคักบัดนี้
พอ
นี่บ่มอนมาแล้ว <laughs> ได้แต่ไก่เพิ่นคือเก่า
ไก่เฮาอย่าเว้าเฮา 3-4โตเฮานะไก่นะ
ปอ ปอ
ต่อดีขนาดตัวนี้นะหันไปเกิน3-4บ้านนะเฮารถเอาไปป้าบ่อนหนึ่งนะ
ปอ เห็นไก่4-5โตผู้เพิ่นเอา มันเฮามาจักโต
เฮาสี่ไก่นะเฮามาสี่โต
ปอเฮามาพร้อมเดียวนะลื่นเนี่ยเลย
บ่อันไปปงบ่อนหนึ่งละเฮาคนละ
คนละซุ้ม
โอ้
คนละซุ้ม
ซุ้ม
โอ้4โตผู้
ปงนั่นนะเฮาได้ยิ่งบ้านเดียวมีทื่อซ้ำ
บิได้จักโต
ตะคน
<laughs> บิได้จักโตจำ
มีมารนะ
โอ
เป็นได้พระเจ้านี่พระเจ้ามีมารใกล้เชียวคักใกล้นะ
้ เออ อ่า ไก่นี่คักแล้วไก่นี่ มาเถอะนาจะบ่ค่อย <laughs> ค่อยจัดการเองมาจัก
โอ้ย แม่เป็นผ่านง่ายเขานะเขาเอามือสองมือสามมาทานนะ
โอ้เก่ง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  มาจับมือเนี่ย จับตองก็ได้ จับมือพี่
ตาให้ตะโคตร
จับมือจับมือจับมือโอ้
โนยิ่ง
เอาแต่โตยังมีตายโตแบบเอากระตายไม่ไหม ตัวเนานี่เขาไม่เอา มันก้อยบีแซบพันบีแซบ
สีรสชาติ ซื้อมันซุน ไปน้อยห้องเซ่ๆ
กำลังมองเรื่องไก่ป่าทุกคนไก่ป่าหลายแถวนี้ ไก่ป่ากระลายมาจอกกระลาย
สะพานนี่เป็นตะลือ
<laughs> เฮ้ยจะได้ชี้โตเมื่อเช้านี้เพิ่นเอาเฮามาชี้โตผู้เฮามาต่อกับไก่เพิ่น โอเคใส่ขี้ปลาแล้วก็สิได้ ลกคนหนูก่อน ลกหนูวายนี่ว่าสิลามเอาได้ สิลามหนูวายกินมื้อนี้ แล้วก็มีพันปลาพร้อมพันปลาซิว สองเมนูเลย ยก กินก่อน กูหอย บ่าวผู้ไทยกับบ่มอนก็กำลังเฮ็ดโคปลาซิวนี่อยู่ เฮ็ดเมงปลาซิว นี่ไปกระบังสองบังไปได้เพิ่นเอามาโอ้บังเดียวก็น่าจะพอแล้วล่ะ นี่ สิลาบหนูนะ บ่าวผู้ไทยเพิ่นไปตัดมา
เอามาก้อนนี่ก็โอเคแล้ว
โอ้ประเทศกลับเอาแล้วก็ นี่เด็กก็ส่งอันนั้น โทษแล้วเปิดคืนเนาะ
นี่บ่าวผู้ไทยก็กำลังพักหนู พักหนูสิลามเอานี่
นี่แหละสุกแล้ว
เห็นเราพักปกปกปกกินนี่โอ้ยชำนาญขนาด จงใช้มือพักเป็นต้นเก่าเลย
หมดนะฮะ ปีแล้วฟักหมดปี
โอ้ ปรุงคานี้เลยได้ปรุงแล้วเฮาก็สิยัดเฮาไม้กระบังเลย โอ้ ละลายเลย เอารสจัดเลยนะวันนี้นะ
จัดเลยปะ
รสจัดเลย โอ้โหฝึกเทพนี่ขาดบ่ได้แน่นอน ช่วยชมผมหน่อยนึง
ส่วนความนิดนึง กระบังมา เชิญ กระบังบัด ลาบเอาได้ กินแบบสูตรโบราณเลย
โอ้เอาในนั้นแล้วนะ
เนาะ แบบโบราณเลย
โอ้แล้วล่ะ คอย เมงนี่กะสมบ่แล้วล่ะนั่นนี่ น้ำจิ้มมันเพราะเป็นแต่แซ่บก็ได้ โอ้ น้ำจิ้มมันอันนี้ทุกคน อ๋อ
มีผักเชื่อกันมีผักให้ผัก
เออน้ำจิ้มแบบ คล้ายๆกับมันอย่างวะแก้วตับเนาะ
อืม
นะฮะ คล้ายๆกับน้ำจิ้มกะปิ นี่
น้ำจิ้มมันนะสินดาดนะ
น้ำจิ้มชินดาดเนาะ
อืม
นี่ เป็นซอยหัวชิเคอหัวชิไข่ลง พอปวดแห้งแท้ จนบางเพิ่นยุด อ่ะพอละบัดนี้
แน่แน่แน่
โอ้ยกำลังสิตก
โอ้ยจักสิโพะได้กินจักเพิ่นเด้อในหอยปงนี่ แล้วก็พาล้มเลยนี่
โอ้ตะโคตรคักแท้นี่
โอ้ อะก้อยก้อย ฮ้อนฮ้อน
ว้าตะหอมเลย
เวียนบังคลามบ่
เออ
น้ำเหลืองตรงข้างเนาะ
หนู
ลามนู
แล้วต้นหนูมีเลยนี่มีต้นหัวข้านี่เอเลอร์บันนี้นะไม่ได้กินรสให้เฮาบัน
น้ำมันเป็นแต่อันนั้น
โอ้เสื
<laughs> แต่เสพท้องแท้
อเจ้าลายแท้
เสร็จเลยนี่ ฮะโอ้
โอ้ อ๋อโนโทยเลย อ๋อ
เอาเพื่อคือน้อยทั้งหมดแล้วปะ
หมดบ่
อย่างนั้น ขอกัน
อ๋อจ้ะ ทางเอาซ้ำเบ
มันนั่นน่ะ หมดบ่
อ๋อยังอยู่
โอ้ ตัวลายอยู่เนาะ
สำอบโง่จีน
พอละ ยังอยู่เลยยังตับเอาเลย
โอ้ โอ้ ยังแต่ซอสเด็ด <laughs> เอ็นกินแซ่บๆทั้งนั้นเลย เหมือนบ่
บ่เห็น
มาละเสียงปองปองแบบนั้นจ้ะ
หมดแล้ว โอเค วัด
นี่ลำนูเขากะ ว้านำเป็นแต่แซ่บอีหลี นี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำเดียววันนี้
ถ้ามันเข้มเดี๋ยวน้ำ
เลยซี่
ยัง
จิ้มดู
มึงดูนะ
ยัง
เอาตื่มแต่
เป็นตะเพชรแค่นี้นะอ๋อต่อ
ไม่แต่ นี่ตัวนี้กระแดงเป้งจำน้ำลายข้าวปุ้น
นี่เลย เสียบแล้วบ่เข้ม
สำเฮาหาอาหาร5 ดาว
ปลาเยอะเลย
ว้า รอลุ้นตั้งเฮิง
ไปไปกินข้าวบานนี่
มาวันนี้ ลงมือได้ ยื้อเอาติบเขา
นี่กระเมงปลา
ยัดติบเดียว
โอ้จำเป็นป่าบ่
น้ำมือเปล่าอยู่
แซ่บเนาะ
ตับมันนี่เนาะ มา
นี่ว่าเป็นฟาดไปก่อนนะ
ยังมีแต่ชิมมันอันนั้นอยู่นี่ ชิมก้อยปลาอยู่นี่
เอามา
ชิมพันปลาอยู่นี่
หลายคำนะ
ชีวิตแล้วครั้งเนี้ย เออ ผักไปเอง
ปลาเจ้า เป็นสมาร์ท
โอ้เสิร์ฟหลายๆเลย น้ำจิ้ม โอ้ อันนี้
ขากลับก็ได้เลิงเนาะ
เออ คักๆเลย ขาดอย่างเดียวเนาะ ขาดแต่น้ำตาล
เดี๋ยวสมัครนะสูตรตัวนี้
ติดใจให้เบิ้ล เดี๋ยวๆตกนะตกนะ
การกินอาหารอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยกินเป็นนี่แหละธรรมชาติเลย บ่ได้เลิกบ่ได้ลงทุนจะกีบได้เนี่ยบ่ได้ซื้อจะกีบ
โอเควันนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เก็บเครื่องเมื่อได้มื้อนี้ได้นั่นนี่ อยู่ป่าหนึ่งคืนเท่านะ
อ่อนคออีหลี
2 วัน นี่
ไป
มันบ่มา
กำลังเก็บเครื่องเก็บไปเลยอยู่ผมมอนบ่าวผู้ไทยก็สิได้เมื่อนำเดียวนี้ละ
กลับบ้านไปก่อน
ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
เสียดายเก้า โต
ก็ขอขอบใจที่เอามาเบิ่งคลิปคอยตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่